ดูปริมาณนะครับห่อละ20 บาทนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะห่อใหญ่มากนะครับ นี่นะวันนี้ลงข้าวเหนียวกี่กิโลครับวันนี้
กล่องละ100เลยจ้า
ขายที่ไหนบ้างนะครับ
ขายที่ดอนหวาย
ดอนหวาย
วัดไร่ขิง
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ครับผมตรงนี้นะครับผม
แล้วก็หน้าบ้านซอย26แล้วก็ซอยไร่ขิง26อีกที่นึง
ครับ เติมหมูนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านฤทัยไร่ขิงนะครับเป็น ข้าวเหนียวหมูทอดราคา20 บาทนะครับ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ นี่คือปริมาณ20 บาทใช่ไหมครับ ห่อใหญ่มากครับนี่นะครับ ขายดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับร้านนี้นะ
กินแล้วก็หมดกันแล้วกัน เหลือแล้วกิน
โอ้ลูกค้ามาเหมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูปริมาณนะครับห่อละ20 บาทนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะห่อใหญ่มากนะครับ
ได้ บุญได้กุศล ทุกท่าน นะครับการทำบุญนี่แหละมันเป็นอานิสงส์ต่อยอดบุญไปวันละนิดวันละนิดจิตมันจะแจ่มใสร่างกายสุขภาพมันดีเพราะว่าเราได้ทำบุญ ใจเรามัน
วันนี้เจ๊ฤทัยยังไม่มานะครับผมมาไวนี่ก็มีลูกสาวนะครับ มาแล้วก็ ทีมงานนะครับ
อยากจะใส่บาตร เชิญเจริญศรัทธาเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันมงคล ก็แล้วกันถือว่า ผมก็ เหมือนกับใจหวังว่าพระอาจารย์ จะต้องมานะครับใจว่าพระอาจารย์จะต้องมา ให้พี่น้อง
ขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะ ตัวนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ6 โมงเช้านะครับก็ ลูกค้าก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังที่เขาทอดกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับนี่นะฮะนึ่ง3หม้อเลยนะครับ นี่นะฮะวันนี้ลงข้าวเหนียวกี่กิโลครับวันนี้
เดี๋ยวไม่รู้ซื้อจำทะลุ ตามที่
ครับเยอะมากครับนี่ฮะ
มันจะขายว่าจำไปโถนี่
ตัวนี้เป็นหมูนะครับทอดอยู่ด้านหลังนะครับ ทอดกัน5กระทะเลยนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยังแม่ค้าท่านยังไม่ส่ง
ตัวนี้เป็นหมูอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้แดดเดียวไร้มันจ้า
ตัวนี้เป็นแดดเดียวนะครับตัวนี้เป็นกล่องเท่าไหร่ครับตัวนี้ กล่องละ100นะครับนี่นะฮะ
ให้กับคนที่ยื่นคำร้องขอร้องไป ท่านจะอยู่กับผมมานานท่านก็คงจะรู้
นี่นะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ ขายดิบขายดีนะครับผมที่ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับนี่นะฮะ
ต้องยึดกฎเกณฑ์ไม่ยึดระเบียบไม่ยึดกฎหมายจะยึดอะไร เขาตัดสินด้วยสิ่งนี้ ตัดสินคนด้วยต่างๆทุกเรื่องนะครับ ให้เป็นใหญ่เป็นโตขนาดไหนเขาก็ยึดด้วยหลัก เป็นหลักของการตัดสินคน หลักตัวแต่ดีนะครับจากการ ที่จะ เรียบร้อย จากระบบล็อกเรียบร้อย
โอ้โหครับผม ทอด5กระทะเลยนะครับ
กล่องละ100เลยจ้า
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เรื่อง แจ้งคือท่านแบบนี้ว่า ไข่ยังไม่รับนะครับเพราะ ที่วัด พอในการได้ ไม่ใช่เรื่องนะครับไม่ใช่เรื่อง กลัวว่า ครับ
นี่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับ ว่าเลย ครับฝากเจ๊ไว้ด้วยวันนี้ไม่ต้องเอาไข่นะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
วันนี้เหมือนกับเลิกดีอ่ะ
นะครับเติมแล้วนะครับหมู หมดแล้วนะครับ
วันนี้งดไข่นะอาจารย์บอกว่าอยู่ที่วัด นะครับเป็นแอร์กลัวมันจะเสีย อยากได้เป็นของอื่นเข้าลงครัวเพื่อจะได้เป็นสิริมงคล นะพี่น้องถือว่าเลี้ยงแขกที่ เลี้ยงพาด้วยเลี้ยงแขกที่มาทาน
แถวเริ่มยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เรื่องแขก ที่เขามาทำบุญกัน เป็นมงคลก่อนงานปี ก่อนที่คณะกรรมการที่เขาไปทางเรือมั่งไปเอามะพร้าวมั่งไปเอากล้วยมั่งไปอะไรกันเนี่ย นี่แหละครับเพราะว่า
ไม่มีบัตรคิวนะครับลูกค้ามาลูกค้าก็จะมาต่อแถวเองนะครับนี่นะฮะ
ทาง สวนทางน้ำเนี่ย เขาก็จะเตรียมข้าวของไว้ให้ขายแต่เรือไปยังไหนนะยังเอา
คนหนึ่งนี่คือสั่งนี่คือ
ยัง ไปออกโอ้ไปด้วย
2-3 ห่อเลยนะครับ
นะครับคนที่ไปทางเรือ นะครับเขาไปรับของ ที่พี่น้องเขาเตรียมไว้จากชาวสวนชาวบวนชาวไร่พี่น้องก็จะรู้นะ เขาไปกันทุกทางทางรถทางเรือ แต่พวกเราเป็นอาทิตย์
นี่ห่อใหญ่นี่ห่อเป็นกระสอบเลยนะครับนี่ห่อใหญ่มากครับ
เราหยุดงานปีเมื่อไหร่เราก็จะประชาสัมพันธ์แต่
ขายดีมาก
ตอนนี้เราจะเก็บยอดบุญ นะครับเพื่อเข้าโรงครัวเป็นอานิสงส์อันดีของพ่อค้าได้มีส่วนร่วมเลยผมจึงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบ ถ้าเป็นของที่ว่าเข้าโรงครัวได้พี่น้อง เชิญเลยนะครับตามกำลังศรัทธา นะครับ ก็ถือว่าได้ร่วมกัน อย่างน้อยพี่น้องมา 20,000 กว่าท่านพ่อค้าเรา 2,000 กว่าล็อก ได้มีโอกาสแล้ว นี่แหละครับสะสมบุญไว้แล้วเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ซื้อของ ถวายของเข้าโรงครัว เป็นทานอันหนึ่ง พี่น้องมาทั่ว ในบุญงานที่ วันนี้บริจาคกระเทียม2 โล 3 โล หอมมั่งพริกแห้งมั่ง นะครับเกลือมั่งน้ำตาลมั่งน้ำมันมั่งซอสปรุงรสมั่ง
ห่อละ20 บาทนี่ตักกันไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่แหละอานิสงส์ นะครับขายที่ขายอยู่แล้ว
ตักกันห่อกันไม่ทันเลยนะครับขายดีครับ
ให้ ร้านท่านเจริญรุ่งเรืองเป็นเสื่อมลง2-3 อาทิตย์
ร้านนี้นะครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้าวันละบาท
หมูทอดฤทัยไร่ขิงนะครับนี่นะฮะ
วันละขวดหรือ2 ขวด
สุดยอดเลยครับร้านนี้
ตามกำลังศรัทธาเราไม่ได้เรียกร้องแต่ว่าขอให้ท่านมีส่วนร่วม ในการทำบุญ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับปีหน้าแล้วก็ปีนี้ทั้งปีท่านได้ฉลอง ข่าวประชาสัมพันธ์อยากให้ ทุกท่านกระจายข่าวตรงนี้ทราบด้วยครับ การประมูลร้านค้าของวัด งานประจำปี 2560 ได้เลื่อนจากวันศุกร์
โอ้โหนี่ลูกค้า
หลังวันที่
สั่งทีนี่คือ เจ้าเมื่อกี้เป็น 5-6 ห่อเลยนะครับ
เป็นประจำของทุกๆปี ก็ว่าได้ครับ
นี่นะครับ
ปีนี้เลื่อนมาเนื่องจากต้องรอดูสถานการณ์ของโควิด
คนนี้เป็นลูกสาวเจ๊ฤทัยนะครับขายที่ไหนบ้างนะครับ
ขายที่ดอนหวาย
ดอนหวาย
หน้าวัดไร่ขิง
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ
ครับผมตรงนี้นะครับผม
แล้วก็หน้าบ้านซอย26แล้วก็ซอยไร่ขิง26อีกที่หนึ่ง
ครับ นะครับ
ฝังลูกนิมิต
ข้าวเหนียวหมูทอดราคา20 บาทนะครับผม
ขอประชาสัมพันธ์
ด้านนู้นก็เป็นกล่องละ100 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้ร้านยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะครับผมมาเช้านะครับ
ครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะครับ
นี่นะครับผมนะตรงนี้เป็น
สำหรับผู้ที่
กล่องละ100 บาทนะครับผม
ในช่วงงานประจำปี
นะฮะ
ของวัดไร่ขิงปีนี้นะครับ ถามว่าจัด ปีนี้มีถามว่าจัดงานประจำปีจัดครับแต่จะจัดได้ขนาดไหน ต้องรอสาธารณสุขประเมินสถานการณ์
ถ้าเป็นข้าวเหนียวแบบนี้ห่อกล่องเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียวกล่องละ10 บาทครับ
ตัวนี้เป็นกล่องละ10 บาทนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น หมูอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นหมู เนื้อสะโพกครับ
เนื้อสะโพกนะครับผมครับผมตัวนี้นะครับ
นี่เป็นสันคอครับ
สันคอนะครับ นี่เลยครับฝั่งด้านนี้ก็ ทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ สุดยอดนะครับร้านนี้นะครับ
สวากขาโตภควตาธัมโม
มาเดินตลาดเช้าที่วัดไร่ขิงก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้สุดยอดนะครับ
ภควโตสาวกสังโฆ สังฆัง
ที่เด็ดมากครับร้านนี้ขายดีนะครับ
สาธุมัยยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
นี่ทอดทีนี่คือโห5 กระทะเลยนะครับ
สีลานิยาจามะ
เดี๋ยวให้ดูนะ
มัยยังพันเต
ลูกค้าก็มาต่อแถวรอนะครับ
รักขณทายะติ
ขายดีมาก
สหปัญจศีลานิยาจามะ
นี่ครับตัวนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวนะครับ นึ่งทีละ3 หวดเลยนะครับ
สห ปัญจศีลานิยาจามะ
ด้านนี้ก็เป็น พนักงานทอดหมูนะครับ
นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าวเหนียวนี่คือให้เยอะมากนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้ชั่งใช่ไหมครับกะเอาใช่ไหมครับแล้วก็หมูก็กะเอานะครับ หยิบให้เยอะนะครับนี่นะฮะ20 บาท
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บาท3 อย่าง 25ครับ
เมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เติมหมูนะครับ
สาธุ